โอ้โหกันทั่วหน้า แสตมป์นักสู้สาวขวัญใจหนุ่มๆอวดหุ่นปังทริปเที่ยวทะเล ภาพทำเอาโซเชียลเดือดทันทีสำหรับแสตมป์แฟร์เทคนักสู้สาวขวัญใจมหาชนอดีตแชมป์โลก ONE MMA รุ่นอะตอมเวทที่อวดหุ่นในชุดบิกินี่ทริปพักผ่อนริมทะเล โดยงานนี้นักสู้สาววัย 27 ปี ใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัวและแอนโทนีดวงแฟนหนุ่มสัญชาติอเมริกันที่ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ซึ่งแม้แฟนๆอาจจะไม่ได้เห็นเธอบนสังเวียนการต่อสู้อีกสักระยะเนื่องจากอยู่ในช่วงของการพักฟื้นหลังได้รับบาดเจ็บเข่าซ้ายและเพิ่งประกาศสละเข็มขัดแชมป์โลก ONE ไปหมาดๆแต่เธอยืนยันว่าจะกลับมาทวงคืนแน่นอนสำหรับแสตมป์แฟร์เทคถือเป็นนักกีฬาคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ครองตำแหน่งแชมป์โลก ONE ครบทั้ง 3 ประเภทกีฬาได้แก่มวยไทย คิกบ็อกซิ่งและ MMA